สวัสดีค่ะ มาพบกับแตนกรรณิกา Channel เนาะจ้ะ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดน้ำพริกหนุ่มจ้ะ อันนี้เฮาเอาพริกกระเทียมหอมเอามาย่างก่อนจ้ะย่างเตาเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีเตาถ่านเฮาก็ย่างเตาแก๊สนี่แหละจ้ะ เฮาสิย่างให้สุกเลยจ้า เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลายจ้ะก็มีแค่เกลือเนาะ ถ้าใครต้องการที่แบบเพิ่มความนัวความหยังก็คือเฮาก็ใส่ผงชูรสได้จ้ะ แล้วแต่ความมักเนาะ เฮาก็สิย่างให้พริกหอมกระเทียมเฮาให้มันสุกเด้อจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดหลาย นี่จ้า เฮาก็ ย่างจนพริก เฮาสุกแล้วเด้อจ้ะอันนี้แตนสิเพิ่มความเผ็ดด้วย พริกนี่เนาะจ้ะพริกสีฟ้าเนาะ เอาไปย่างคือกันจ้ะ เพิ่มความเผ็ดเนาะ หอมกระเทียมเฮาก็สุกเรียบร้อยเดี๋ยวเฮาสิมาตำหอมกระเทียมก่อนเด้อจ้ะ เฮาสิตำหอมกระเทียมก่อนเลยเพราะว่า หอมกระเทียมมันมีความเมินเนาะ เฮาก็สิตำก่อน มื้อนี้เฮ็ดหลายจ้ะ ตำหอมกระเทียมก่อน ความแหลกนี่ความละเอียดนี่คือตามใจชอบเลยจ้ะ มาตำเลยเนาะ จะมาแกะพริกเลยจ้ะ แกะบ่ยากจ้ะแกะ แกะพริกต้องระวังจ้ะ เฮาต้องใส่ถุงมือเนาะ แต่นี่บ่มีถุงมือก็เลยแกะอย่างนี้เลย มันก็เสี่ยงในการฮ้อนคือกันจ้ะ ความเผ็ดของพริกเนาะ เดี๋ยวขอเวลาไปแกะพริกให้แล้วก่อนจ้ะ เดี๋ยวเฮาไป เดี๋ยวเฮาจะตำให้ละเอียดเลยจ้ะ ก็บ่ละเอียดปานใดเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาชิมรสชาติว่าเป็นจั่งใด แซ่บแล้วจ้า เดี๋ยวเฮาตักใส่ถ้วยเลยจ้า นี่จ้า น้ำพริกหนุ่มของเฮาก็เสร็จแล้ว กินกับผักสดกับแคบหมูเนาะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า